MedCMU Podcast. Fung for Health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast อยู่กับดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ฟังทุกท่านคะ วันนี้จะนำเรื่องของอาคารหลวงปู่แหวนสุจิณโณมาบอกเล่ากับผู้ฟัง ใครที่ได้มาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ต่างก็จะคุ้นเคยกับชื่อของอาคารหลวงปู่แหวนสุจิณโณค่ะ วันนี้ดิฉันจึงได้เรียนเชิญท่านคณบดีมาพูดคุยถึงการปรับปรุงอาคารหลวงปู่แหวนสุจิณโณแห่งนี้ค่ะ ว่าอยู่ในขั้นตอนไหน มีการปรับปรุงในรูปแบบไหน ชั้นไหนที่เสร็จแล้วนะคะ ขอต้อนรับท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษนายแพทย์บรรณกิจโลจนาภิวัฒน์ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้โชคดีมากเลยค่ะ ที่เราจะพาผู้ฟังนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อ 40 ปีก่อน เรามาทำความรู้จักอาคารสุจิณโณแห่งนี้ก่อนค่ะ อาคารสร้างขึ้นช่วงไหน แล้วสร้างขึ้นในโอกาสใดคะ
ครับก็คงเป็นโครงการหนึ่งเพื่อจะให้มีตึกดูแลผู้ป่วยของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ซึ่งมีผู้ป่วยในจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆในขณะนั้นนะครับก็คงเป็นโอกาสที่หลวงปู่แหวนสุจิณโณมีอายุ
ค่ะ
90 ปีนะฮะในปี 2521 ก็เลยมีโครงการในการสร้างตึกสุจิณโณขึ้นมาแต่ว่าตึกนี้มีการสร้างเนี่ยจะระยะเวลาประมาณ
ค่ะ
7 ปี
อ
นะครับก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ื ม
9 ก็ทรงมาเปิดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 2528 เป็นทางการนะครับก็เป็นเรื่องราวของตึกซึ่งมีความผูกพันกับคนสวนดอกกับคนเชียงใหม่และคนทั้งประเทศนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เชื่อว่าหลายคนที่มาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ต้องคุ้นหูกับอาคารแห่งนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะ เราอยากจะรู้ว่าตลอด 40 ปีที่ผ่านมาค่ะ ท่านคณบดีคะ อาคารสุจิณโณแห่งนี้รองรับผู้ป่วยในแต่ละปีเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็อย่างที่ทราบนะครับว่าโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เนี่ยเรารับผู้ป่วยปีหนึ่งประมาณ 1,400,000 คนและผู้ป่วยในประมาณ
ค่ะ
50,000 คนและขณะนี้หลังจากที่เราผ่านโควิดนะฮะก็คงมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นตอนนี้เรามีประมาณ 1,500,000 คนต่อปีนะครับ
โอ้โห
ก็เป็นจำนวนมากนะครับเมื่อเทียบกับโรงพยาบาลอื่นๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นจะต้องมีการพัฒนาหรือปรับปรุงในส่วนต่างๆที่เราเคยมีซื้อคุรุภัณฑ์ที่มีความทันสมัยมากขึ้นเพื่อรองรับผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะ ก็ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่ในแต่ละปีเนี่ยจะมีการรองรับผู้ป่วยกว่า 1 ล้านราย
ครับ
ซึ่ง ตัวของอาคารเองเนี่ยก็อยู่มาตั้ง 40 ปีแล้ว
ครับ
ทราบมาว่าท่านคณบดีเองมีความผูกพันค่ะโดยส่วนตัวแล้วกับอาคารแห่งนี้อยากให้ช่วยเล่าความทรงจำให้กับทางผู้ฟังนะคะได้ทำความรู้จักกับท่านคณบดีในมุมมองที่ต่างออกไปค่ะ
ครับก็เนื่องจากว่าผมเป็นนักศึกษาแพทย์ปีรหัส 2525 นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นศิษย์เก่าของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราขณะนั้นต้องเรียนว่าโอ้โหพวกเราดีใจหรือภูมิใจมากที่มีตึกสุจิณโณเกิดขึ้นนะฮะผมก็เป็นนักศึกษาแพทย์ รุ่นที่2เนี่ยที่มีโอกาสได้ใช้ตึกสุจิณโณได้มีการเรียนรู้ผู้ป่วยแล้วก็ตอนนั้นต้องบอกว่าตึกมีความทันสมัยมากนะฮะยังต้องมีความลับนิดหน่อยนะฮะต้องบอกว่าตึกสุจิณโณเนี่ยเป็นตึกที่ป้องกันแผ่นดินไหว
ค่ะ โห
เป็นตึกแรกของจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนั้นรูปแบบของตึกก็มีความทันสมัยแล้วก็มีศักยภาพในการรองรับผู้ป่วยอย่างเต็มรูปแบบนะครับผมก็เป็นรุ่นที่2ที่มีโอกาสใช้เพราะว่าปกติเราจะขึ้นในตอนที่เราอยู่ปี
ค่ะ
4ก็ต้องเรียนว่าเราภาคภูมิใจแล้วก็มีความผูกพันกับตึกนี้มากขณะนี้ก็มีโอกาสที่มาเป็นผู้บริหารนะครับก็คงอยากจะเห็นตึกนี้มีความทันสมัยใน
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่ามาตรฐานของการแพทย์ในปัจจุบันเนี่ยในอาคารต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
40 ปีที่แล้วกับตอนนี้นะครับก็มีโอกาสที่ได้ใช้ตึกในช่วงแรกๆมีโอกาสได้ปรับปรุงตึกให้ทันสมัยกับมาตรฐานการแพทย์ในปัจจุบันก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจในส่วนตัวแล้วกันนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เราก็อยากจะเห็นตึกแห่งนี้เหมือนย้อนไปเหมือนวัยหนุ่มสาวเหมือนกันนะคะเพราะช่วงเวลา
ครับ
40 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ท่านคณบดีเป็นนักศึกษาแพทย์ค่ะตึกนี้ก็เหมือนทำงานทุกวันไม่ได้หยุดหย่อนเลยนะคะได้มาปรับมาพัฒนาให้ในอาคารแห่งนี้มีความทันสมัยมากขึ้นหรือโครงการต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงอยากให้ท่านคณบดีเล่าให้ฟังค่ะว่าโครงการปรับปรุงสุจิณโณนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างปรับปรุงไปแล้วกี่ชั้นต่างจากเดิมยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็เรียนว่าอย่างที่ได้กล่าวนะฮะว่าตึกนี้ไม่เคยหยุดการใช้งานเพราะว่ารับผู้ป่วยในแล้วก็มีบางส่วนเป็นห้องตรวจนะครับพอมีคนไข้เข้าก็มีคนไข้ออกปกติใน
ค่ะ
40 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามีการปรับปรุงก็ปรับปรุงเล็กน้อยเพราะว่าใช้งานอยู่ตลอดเวลานะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ผมมีโอกาสมารับตำแหน่งคณบดีแล้วก็มีโครงการในการปรับปรุงตึกสุจิณโณหรือว่าเราเรียกว่า
ค่ะ
SAVE SUJINNO นะครับมีใจของคนสวนดอกทุกคนนะฮะอยากให้มีการปรับปรุงโครงการนี้เกิดขึ้นแล้วปรับปรุงตึกสุจิณโณนะครับก็ตอนนี้ก็เรียนว่าเราปรับปรุงไปแล้ว6ชั้น6ชั้นก็มีความทันสมัยแล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ได้รับปรับปรุงไปนะครับผมเล่ารายละเอียดของตึกนี้ให้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตึกนี้มีตึกที่อยู่เหนือดินประมาณ15ชั้นแล้วก็มี1ชั้นที่เป็นชั้นใต้ดินเป็นห้องฉายรังสีนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในตึกนี้ก็ประกอบด้วยส่วนต่างๆนะครับมีตั้งแต่หอผู้ป่วยสามัญ แล้วก็ 3 ชั้นเป็นหอผู้ป่วยพิเศษนะครับ ตอนนี้เราได้ปรับปรุง 4 ชั้น ซึ่งเป็นหอผู้ป่วยสามัญเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็มีการต่อเนื่องในการปรับปรุง และ 2 ชั้นที่ปรับปรุงเสร็จก็คือหอผู้ป่วยพิเศษนะครับ ก็เรียนว่ามีความรู้สึกว่าตอนที่เราปรับปรุงนะฮะ ตอนปรับปรุงที่ชั้นเดียวยังไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง พอปรับปรุงไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าตึกที่ไม่ได้รับการปรับปรุงควรจะรีบในการปรับปรุงเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าความทันสมัยของตึกที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นมาตรฐานของการแพทย์ในปัจจุบันนะครับทั้งตึกเนี่ยถ้าปรับปรุงเสร็จนะฮะผมพูดถึงห้องสามัญแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นชั้น 3 ถึงชั้น 11 ห้องรวมทั้งหมดมี 106 ห้อง
อื
106 ห้องเป็นห้องรวมใหญ่นะครับ
ม
และแต่ละห้องก็มีจำนวนเตียงประมาณ
ค่ะ
6 เตียงนะครับ ก็ทั้งหมดมีประมาณ 600 กว่าเตียงซึ่งรับผู้ป่วยสามัญนะครับ
อื ม
สมัยก่อนเนี่ยตัวตึกเราเพื่อรับผู้ป่วยให้มากที่สุดเลย
ค่ะ
ก็ในแต่ละห้องเราจะมีถึง 8 เตียง แต่ว่าเนื่องจากมาตรฐานในปัจจุบัน แล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น การแพร่กระจายของเชื้ออะไรต่างๆ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงไป เราก็ลดจาก 8 เตียงเป็น 6 เตียง แต่เราทำบริหารจัดการเนี่ยเตียงไม่ได้ลดนะฮะ
ค่ะ อื
ก็บริหารจัดการเรื่องวอร์ดต่างๆ
ม
ที่หอผู้ป่วยให้มารวมกันใช้ในสิ่งที่สามารถใช้ร่วมกันได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปให้ผู้ป่วยมีห้องมีเตียงที่เหมาะสมขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่มีห้องรวมนี้จำนวน 106 ห้องอย่างที่ผมกล่าวนะครับ ประมาณ 600 กว่าเตียง
ค่ะ
แล้วเรามีห้องพิเศษอีก 3 ชั้นนะครับ ก็จำนวนชั้นละ 26 เตียง
อื
ก็รวมเป็น 78 เตียง
ม
ก็คงมีการบริการอย่างเต็มรูปแบบ
ค่ะ
ถ้าผมเล่าอย่างนี้คือแต่ละวันเนี่ยจะต้องมีคนที่อยู่ในตึกสุจิณโณประมาณ 700 คนนะฮะที่เป็นผู้ป่วยใน
โอ้โฮ ยังไม่รวมเจ้าหน้าที่นะคะ
ยังไม่รวมเจ้าหน้าที่นะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าการปรับปรุงเนี่ยก็เป็นปรับปรุงในส่วนของหอผู้ป่วย แล้วก็เราเปลี่ยนคุรุภัณฑ์อะไรทั้งหมดนะครับ แล้วต้องบอกว่าระบบต่างๆเมื่อ 40 ปีที่แล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ตอนนี้ระบบน้ำดีน้ำเสียระบบแก๊สระบบอะไรต่างๆเนี่ยได้ถูกปรับปรุงหมดในโครงการนี้
ค่ะ
ก็คงเป็นมาตรฐานในปัจจุบัน แล้วก็คงเป็นตึกที่จะอยู่กับเราอยู่ตลอดนะครับ ส่วนห้องต่างๆที่เกิดขึ้นก็ต้องเรียนว่าเราเปลี่ยนคุรุภัณฑ์ทั้งหมดนะครับ
โอ้โฮ
จากเตียงที่เป็นสมัยก่อนเป็นเตียงเหล็กนะฮะ
เราต้องหมุนเอาใช้
เดี๋ยวต้อง
มืออัตโนมือใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวนี้เราคงเป็นเตียงที่เป็นใช้วัสดุที่เป็นมาตรฐานทางการแพทย์เป็นไฟเบอร์อะไรต่างๆ
ค่ะ โอ้โฮ
แล้วก็คุรุภัณฑ์อะไรต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงไป ก็คงเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าถ้าการเปลี่ยนแปลงเสร็จนะฮะ ตอนนี้เราปรับปรุงไปประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ
อ
นะครับ ก็เหลือ
ืม
ทิศทางที่จะไป ผมคิดว่าอีกประมาณ 1 ปีเราน่าจะจบทั้งโครงการนะครับ
ค่ะ
ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เราเห็นว่าทั้งบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ป่วยก็คงมีได้รับประโยชน์แล้วกันนะฮะ สิ่งดีๆที่เกิดจากโครงการนี้ ก็ทำให้ผมว่าผลการรักษาผู้ป่วยดีขึ้น
ค่ะ
และสิ่งต่างๆก็มาซึ่งความประทับใจของทุกฝ่ายนะครับนะฮะครับ
ค่ะ มองภาพนะคะผู้ฟังหลายท่านอาจจะเอ๊ะนึกภาพไม่ออกค่ะลองพิมพ์เข้า Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของคณะแพทย์นะคะก็จะเริ่มมีภาพข่าวออกมาแล้วนะคะห้องทันสมัยมากเลยค่ะแอบขึ้นไปดูมาแล้วนะต่างไปจากเดิมเยอะมากเลยจนลืมภาพเดิมไปเลยนะคะ
ครับครับ ฮะฮะ
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะที่เชื่อว่าประชาชนชาวเชียงใหม่รวมถึงทั่วภาคเหนือเองก็รอคอยค่ะว่าเอ๊ะตอนนี้ถึงชั้นไหนแล้วนะคาดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่วันนี้เราโชคดีมากๆที่ได้มานั่งพูดคุยกับท่านคณบดีค่ะนอกจากแผนของโครงการปรับปรุงอาคารแห่งนี้ทราบว่าคณะแพทย์เองก็ยังมีแผนที่จะพัฒนาอีกหลายด้านนะคะอยากให้ท่านคณบดีช่วยเล่าให้กับผู้ฟังได้ทำความรู้จักโครงการต่างๆสักนิดนึงค่ะ
ครับก็เนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการที่โครงการใหญ่โครงการหนึ่งในการปรับปรุงนะฮะแต่เราเห็นว่าการปรับปรุงต่างๆเนี่ยก็ปรับปรุงไปแล้วบ้างหรือว่ากำลังจะร่วมกันในการปรับปรุง
ค่ะ
ขณะนี้เราคิดว่าในส่วนที่มีการปรับปรุงไปแล้วนะฮะก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ถ้ามาที่ชั้น2ของ อาคารที่เราทำการต่อเติมกันนะครับก็คืออาคารบุญสมแล้วก็อาคารตะวันนะครับเรามีห้อง
ค่ะ
observe หรือว่าห้องสังเกตอาการปกติห้องสังเกตอาการก็คือห้องที่ก่อนคนไข้จะ admit ถ้าเราไม่แน่ใจอะไรต่างๆเราก็มาสังเกตอาการนะฮะก็ปรับปรุงเสร็จแล้วก็มี OPD หลาย OPD
อืม
ที่หรือว่าหอผู้ป่วยนอกนะห้องตรวจผู้ป่วยนอกนะฮะที่ตรวจที่เราทำการปรับปรุงอยู่หลายห้องนะครับขณะนี้ก็เรียนว่าสิ่งที่ปรับปรุงได้เสร็จก็คือคงจะเป็นส่วนของที่ห้องผ่าตัดนะฮะเรียนว่าหลายๆโรคคนไข้ที่เข้ามาที่โรงพยาบาลสวนดอกนะฮะจำเป็นได้รับการผ่าตัดเนี่ยห้องผ่าตัดเราก็มีอยู่หลายจุดนะฮะจุดที่เราปรับปรุงก็คือห้องผ่าตัดเมื่อ40กว่าปีที่แล้วเหมือนกันนะฮะก็คือตอนนี้เสร็จแล้วฮะอยู่4ห้องที่อยู่ชั้น3เป็นห้องผ่าตัดสูตินรีเวชนะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งมีจำนวน4ห้องแล้วก็จะมีจำนวนอีก19ห้องก็จะมีการปรับปรุงที่ชั้น2ซึ่งตอนนี้อยู่ในเฟส2นะครับก็จะสำเร็จประมาณ1ปี
ค่ะ ค่ะ 40 ปีก่อนค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ
จะเห็นว่าภาพรวมจากการที่ผู้ป่วยมานอนที่ตึกสุจิณโณผู้ป่วยบางคนได้รับการผ่าตัดนะครับก็เป็นโรคของทางศัลยกรรมหรือว่าทางสูตินรีเวชหรือว่าโรคทางออร์โธปิดิกหรือว่ากระดูกนะฮะซึ่ง
ค่ะ
ต้องได้รับการผ่าตัดก็จะใช้ส่วนนี้อย่างเต็มรูปแบบก็คงเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันนะครับสิ่งที่มีความภาคภูมิใจอันหนึ่งก็คือกายภาพที่เปลี่ยนแปลงไปนะฮะตอนนี้เรามีการปรับปรุงห้องฉุกเฉินนะครับก็ต้องบอกห้องฉุกเฉินเราก็คงเป็นห้องฉุกเฉินที่น่าจะทันสมัยระดับต้นๆของประเทศ
ค่ะ
ก็จะมีการปรับปรุงห้องฉุกเฉินอย่างเต็มรูปแบบก็เรียกเป็น one stop service มีระบบที่ในการใช้ระบบดิจิตอลต่างๆเข้ามาเสริมในห้องฉุกเฉินของเราอย่างเต็มรูปแบบแล้วก็เรามีห้องฉุกเฉินที่สามารถแยกเป็น ห้องที่เป็นห้อง negative สำหรับผู้ป่วยที่อาจจะเป็นลักษณะคล้ายโควิดนะฮะมีการติดเชื้ออะไรต่างๆเราก็มีห้องแยกอยู่4ห้อง
ค่ะ อื
แล้วเราหลังจากที่ปรับปรุงเสร็จนะฮะเราก็จะมีห้องผ่าตัดเล็กหรือว่าส่วนต่างๆในการดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มรูปแบบ
ม อืม
นะครับและสิ่งที่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของเราคือเราจะมีห้องสวนหัวใจนะฮะนั่นอยู่ที่ห้องฉุกเฉินเราเลย
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มาที่ห้องฉุกเฉินเราถ้ามีความด่วนที่จำเป็นจะต้องสวนหัวใจไม่จำเป็นจะต้องเคลื่อนย้ายไปจุดอื่นสามารถทำที่นี้ได้เลยแล้วก็ห้องฉุกเฉินของเราก็แต่ก่อนก็มี CT สแกนอยู่ละ
ค่ะ
เวลาผู้ป่วยที่มีอุบัติเหตุหรือว่ามีโดยเฉพาะอุบัติเหตุสมองนะฮะหรือว่ากะโหลกศีรษะเนี่ยก็สามารถเข้าไป CT สแกนได้เลยแล้วก็วันนี้เราได้นำ MRI ของหัวใจมาลงที่ห้องฉุกเฉินเช่นเดียวกันก็คงเป็นส่วนหนึ่งเพื่อสร้างศักยภาพของห้องฉุกเฉินผมก็มีความดีใจมากเลยครับภูมิใจต้องบอกน่าจะเป็นห้องฉุกเฉินแรกๆเลยนะฮะที่มีความพร้อมระดับของดิจิตอลอะไรต่างๆและส่วนที่เครือข่ายที่ไปเราเรียกว่ากลุ่มก็เรียกว่าโครงการ
ค่ะ
Smart Ambulance ก็คือรถพยาบาลของเราก็จะเป็นรถ
ค่ะ
Smart Ambulance ก็หมายถึงว่าเป็นรถที่สามารถที่เวลาไปรับผู้ป่วยนะฮะ
ค่ะ
ในรถก็เหมือนกันหนึ่งห้องฉุกเฉิน
โอ้โฮ
นะฮะก็สามารถรักษาหรือว่าอะไรดูแลผู้ป่วยขณะนั้นได้เลยคงจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเสร็จประมาณปลายเดือนมิถุนาประมาณต้นเดือนกรกฎาคมก็คงจะมีการใช้ห้องฉุกเฉินใหม่อย่างเต็มรูปแบบก็ให้พวกเราไม่ต้องมาใช้แล้วกันนะฮะมาชมมาดูมาอะไรต่างๆก็
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะเอาคนไข้ที่มีความด่วนหรือว่าต้องการรับการรักษาไปฉุกเฉินเนี่ยเราจะทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นและผมมั่นใจว่าอัตราการรอดชีวิตของผู้ป่วยจะดีขึ้นจากการเราปรับปรุงนะครับ
ค่ะ
ส่วนอื่นที่เราได้เห็นมีการปรับปรุงนะฮะจริงๆเรามีการปรับปรุงหลายจุดมากห้องเปลี่ยนไขกระดูกเวลาคนไข้เป็นมะเร็งหลอดเลือดอะไรเนี่ยเราก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่าย นะครับซึ่งพวกนี้ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะฮะเพราะป้องกันการติดเชื้ออะไรต่างๆพวกนี้เราก็มีการปรับปรุงอย่างเต็มรูปแบบก็เสร็จละนะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่ทราบนะครับเราก็มีการปรับปรุงส่วนนี้แล้วก็มีการจะมีแผนในการปรับปรุงอีกหลายจุดนะครับก็ฝากให้พวกเราติดตามด้วยนะครับ
อืม ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันหนึ่งในส่วนผมลืมไปว่าในส่วนของการปรับปรุง ห้อง OPD อะไรต่างๆเนี่ยทางคณะกำลังก้าวไปสู่ก็เรียกว่าเป็นโรงพยาบาลที่ใช้ระบบ telemedicine ก็คือเป็นระบบแพทย์ทางไกลเนาะตอนนี้เรามีศูนย์แพทย์ทางไกลนะฮะอยู่ที่ชั้น2ของอาคารเฉลิมพระบารมีก็ต้องบอกว่าเป็นศูนย์การแพทย์ที่เราได้ความสนับสนุนจากหลายองค์กรนะฮะก็คงมีเครื่องมือที่ทันสมัยในการใช้ระบบของ
ค่ะ ค่ะ
telemedicine
ค่ะ
ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าคนไข้บางกลุ่มเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาโรงพยาบาลซึ่งเชื่อไหมครับว่าการมาโรงพยาบาลแต่ละคนเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ใช่เฉพาะผู้ป่วยนะฮะญาติก็ต้องมาบางคนต้องเสียเวลาเป็นวันอะไรต่างๆถ้าเราใช้ระบบ
ค่ะ ญาติพี่น้องค่ะ
แพทย์ทางไกลนะฮะผู้ป่วยสามารถลดค่าใช้จ่ายแล้วก็บางคนไข้บางกลุ่มที่เราเลือกนะฮะก็คือเช่นคนไข้ที่ติดตามผลการรักษาแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็มารับยาต่อเนื่องอะไรไม่จำเป็นจะต้องมาโรงพยาบาล
ค่ะ
กลุ่มนี้ก็จะได้รับการรักษาเหมือนแพทย์ทางไกลในอนาคตนะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเรากำลังจะทำระบบอย่างเต็มรูปแบบก็เฝ้าติดตามแล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยค่ะเพราะว่าแค่เราฟังเหมือนเป็นน้ำจิ้มที่ท่านคณบดีได้เกริ่นตื่นเต้นแทนผู้ฟังแล้วนะคะเชื่อว่าประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงภาคเหนือเองจะมีความรู้สึกมั่นใจค่ะในศักยภาพของบุคลากรทางการแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะโชคดีมากๆได้มานั่งพูดคุยนะคะทำให้เราได้เห็นว่าโอ้ทางการแพทย์ทำงานหนักมากๆเลยนะคะเชื่อว่าแต่ละโครงการที่ท่านคณบดีได้กล่าวให้เราฟังเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
นะฮะครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ
แต่ก็มีความพร้อมอย่างมากที่จะให้บริการในประชาชนอย่างเต็มรูปแบบนะคะ วันนี้โชคดีมากๆค่ะ ได้มาพูดคุยกัน ต้องขอบพระคุณท่านคณบดีมากๆเลยนะคะ เวลาหมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ฟังยังสามารถติดตามข่าวสารของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้อีกหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter Telegram Instagram Podcast เพียงพิมพ์คำที่ช่องค้นหาว่า MED CMU นะคะ MED CMU เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอีกมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกท่านไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
MedCMU Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา